ภูธาราคาเฟ่ภูธารารีสอร์ทครับรถไฟจิ๋วนำท่านเข้าชมสวนด้านในครับ
เอมี่ ตอนนี้เอมี่อิงบุญนะครับจะพาเพื่อนๆมา
บนเนื้อที่70 ไร่ครับของภูธารา
นั่งรถไฟจิ๋วนะครับ
ประกอบไปด้วยโซนหน้าครับสวนอาหารและก็คาเฟ่ครับ
ที่ ภูธารากรีนปาร์คนะครับ บุรีรัมย์
ซ้ายมือครับสะพานเดินข้ามถึงสวนอาหารและก็คาเฟ่ครับขวามือห้องน้ำด้านนอกสะอาดสะดวกและก็ปลอดภัยสะพานเดินข้ามถึงสวนอาหารและก็คาเฟ่ครับด้านซ้ายหน้าลานน้ำพุมีที่ให้อาหารปลาครับเปิดให้บริการตั้งแต่7 โมงถึง2 ทุ่มเรามีคลองน้ำใสตลอดแนวนะครับคลองน้ำลึกประมาณ3 เมตรนะครับนายที่ด้านซ้ายเป็นเวทีการแสดงทุกคืนวันเสาร์เรามีดนตรีเล่นให้ฟัง ขวามือนี่คือโรงครัวครับนายโรงครัวของภูธาราคาเฟ่อาหารที่นี่อร่อยครับนี่ซ้ายมือครับสะพานเดินข้ามถึงสวนอาหารและก็คาเฟ่ครับ ชั้นบนและชั้นล่างเปิดให้บริการนะครับอาหารที่นี่อร่อยครับมีเมนูนำเสนอครับกุ้งแม่น้ำครับ เผาตัวใหญ่ๆครับรสชาติหวานนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับที่นี่ภูธาราคาเฟ่ภูธารารีสอร์ทครับ ชั้นบนนะครับเป็นสกายวอล์คครับสะพานเดินถึงสวนอาหารและคาเฟ่นะครับขวามือครับเดินลงมาถัดมาท่านจะได้ชมกับบรรยากาศที่นี่ครับลานพูลแคมปิ้งครับนายนี่คือลานพูลแคมปิ้งของภูธาราซ้ายมือห้องน้ำด้านนอกครับห้องประชุมสัมมนาครับรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์ต้นไม้นะครับด้านซ้าย ครับขวามือนี่คือลานพูลแคมปิ้งครับลานสำหรับนักเดินทางที่ชอบกางเต็นท์ค้างแรมนะครับส่วนซ้ายมือนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านมาชมนะครับเป็นสวนเกษตรเป็นศาลาพักริมสระน้ำครับเป็นสวนหย่อมครับลงอุโมงค์สวนน้ำครับนายครับนี่คืออุโมงค์สวนน้ำของภูธารารีสอร์ทโซน B ครับเรามีรีสอร์ท2โซนครับนี่คือโซน B ของภูธารารีสอร์ทครับ ลงเครื่องอย่างปลอดภัยครับนี่เป็นห้อง cabin ครับนาย2ห้องนอนและก็2ห้องน้ำครับมีอ่างอาบน้ำมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับห้องอาบน้ำเรานี่ระดับพรีเมียมครับนายมีกระจกรอบทิศทางนะครับสำหรับห้อง cabin 2ห้องนอนและก็2ห้องน้ำครับเราเตรียมการไว้เพื่อ 25 ธันวาคริสต์มาสครับเป็นฉลองเทศกาลของคริสต์มาสนะครับขวามือครับรีสอร์ทโซน B ครับมีห้องพักเป็นหลังนะครับมีรีสอร์ทเรือนไม้ไผ่ทั้งหลังห้องแอร์เย็นเย็นครับที่นี่ที่ไหนมีน้ำที่นั่นมีความเย็นครับนายที่นี่เช่นเดียวกันครับเราล้อมรอบไปด้วยสระน้ำครับนับสิบสิบลูกครับเพราะที่นี่เป็นสวนเกษตรครับนี่คือบนเนื้อที่70 ไร่ครับเป็นที่นาครับทำนาถูกน้ำท่วมซ้ำซากครับนายปรับภูมิทัศน์มาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ นายลองเข้าไป search ดูนะครับถูกใจมุมไหนรับน้ำที่เคาน์เตอร์นะครับปาน้ำได้นะครับนายมุมสวยๆที่นายชอบนะครับเข้าไป present แล้วก็ไปกดถูกใจไปคอมเมนต์ครับรับน้ำที่บาร์น้ำครับอย่าลืมครับนี่ขวามือนี่คือ ฟาร์มโคเนื้อครับเดิมเป็นโคพันธุ์พื้นเมืองครับพัฒนาสายพันธุ์ด้วยเทคโนโลยีการย้ายฝากตัวอ่อนนำลูกในหลอดแก้วครับฝากแม่เลี้ยงอุ้มบุญครับลูกที่เกิดจากการย้ายฝากตัวอ่อนตัวโตนะครับน้ำหนักประมาณ500ถึง1ตันนี่คือความสำเร็จของภูธาราฟาร์มจนเป็นสถานที่เรียนรู้และศึกษาดูงานครับภูธาราฟาร์มครับ ครับเข้าอุโมงค์ซุ้มสวนหม่อนครับนี่คือไฮไลท์ของที่นี่ครับนายสวนอินทผลัมครับขวามือนี่เป็นพืชฤดูกาลนะครับสำหรับอินทผลัมที่นี่ เจตนาตั้งใจอยากจะปรับปรุงสายพันธุ์นะครับอินทผลัมให้เป็นอินทผลัมพันธุ์ไทยครับนี่เรามีถึง5สายพันธุ์นะครับฮัมบาลีนี่มีทั้งลูกแดงและลูกสีเหลืองครับรสชาติหวานชื่นใจครับกรอบนะครับรับประทานผลดิบที่ต้นได้นะครับนี่คือฮัมบาลีและก็เบมนะครับล่าสุดของพันธุ์อินทผลัมครับนี่เป็นแปลงเกษตรทดลองปลูกทุเรียนครับนายด้านในสุดนู้นนะครับเป็นสวนเกษตรครับเป็นสวนอ้อยคั้นน้ำมีจำหน่ายที่ตู้ขายตั๋วรถไฟนะครับแลกซื้อในราคาขวดละ10 บาทครับเห็นปลาตัวใหญ่ๆครับเข้าเขตพื้นที่สะพานสวนน้ำครับ ครับรถไฟจิ๋วนำท่านเข้าชมสวนด้านในนะครับสำหรับซ้ายมือเป็นแปลงเพาะพันธุ์อินทผลัมครับโลละ10,000 15,000 25,000นายซื้อมาปรับปรุงสายพันธุ์ครับนี่คือเป็นสะพานสวนน้ำของโพธาราครับโครงการวันข้างหน้านายใหญ่ไว้ว่า น่าจะเป็นสถานที่สระว่ายน้ำครับนายนี่คือภูธาราคาเฟ่และก็ภูธารารีสอร์ทครับมีสะพานนะครับเดินทอดยาวถึงนู้นนะครับถึงศาลาพักริมสระน้ำครับเรากำลังปรับปรุงภูมิทัศน์สวนหย่อมนะครับด้านบนนี้เป็นบลูเบอร์รี่ครับนายหรือว่าสวนหม่อนนะครับเป็นลูกบลูเบอร์รี่ที่สามารถเก็บผลนะครับไปทำน้ำผลไม้รับประทานได้นะครับขวามือนี่คือเป็นรีสอร์ทโซน A ของภูธารารีสอร์ทครับมีห้องพักเป็นหลังนะครับสะอาดสะดวกและก็ปลอดภัยครับมีที่จอดรถให้ทุกห้องนะครับสำหรับท่านที่มา2คัน มีรถ2คันนะครับเราก็มีที่จอดรถให้มากกว่า100คันครับนี่คือภูธารารีสอร์ทโซน A ครับ10ห้อง10หลังนะครับเรามีห้องพรีเมียมนะครับมีอ่างอาบน้ำมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกสำหรับท่านที่มามีน้องเล็กมาด้วยเรามีเตียงเสริมให้ครับนายเข้าออกระบบคีย์การ์ดครับสะอาดสะดวกและก็ปลอดภัยครับ ถัดมาด้านบนนะครับเป็นห้องประชุมสัมมนาครับรับจัดงานเลี้ยงงานสังสรรค์นะครับมีห้องคาราโอเกะให้รับได้ 40-60 ท่านนะครับห้องประชุมเราจัดงานแต่งหรือว่างาน Happy Birthday เรายินดีให้บริการซ้ายมือห้องน้ำด้านนอกครับ ขวามือครับ massage ครับนวดเพื่อสุขภาพครับปวดเมื่อยจากการเดินทางมาคลายเส้นกดจุดนะครับขวามือนี่คืออินทผลัมนะครับเป็นงานนิทรรศการของทุกปีครับเดือนกรกฎาคมอาทิตย์ที่2เราจัดงานที่นี่ครับด้านบนนี่เป็นคาเฟ่นะครับเป็นสวนอาหารครับเปิดให้บริการตั้งแต่7 โมงถึง2 ทุ่ม เรามีเมนูอาหารมากกว่า 100 เมนูนะครับ มากกว่า 100 เมนูมีอาหารไทยยุโรปนะครับ ด้านหน้ามีร้านให้อาหารปลานะครับ มีปลาเยอะแยะเยอะแยะไปหมดนะครับ ขวามือเรามีน้องอีกัวน่านะครับกิ้งก่ายักษ์นะครับ ฝั่งขวามือมีกิ้งก่ายักษ์ให้น้องๆได้มาดูแล้วก็มาสัมผัสนะครับ นี่คือภูธาราคาเฟ่ภูธารารีสอร์ทครับ เข้าโค้งเขาขาดก่อนถึงสถานีครับ รถไฟจิ๋วแห่งแรกและก็หนึ่งเดียวในบุรีรัมย์นะครับ เปิดให้บริการ ด้านหลังเป็นสวนญี่ปุ่นครับนาย ด้านหน้าเป็นเสาชิงช้าครับ เข้าเขตเขาช่องแคบก่อนถึงสถานีครับ ครับนี่คือรถไฟจิ๋วนะครับแห่งแรกและหนึ่งเดียวในบุรีรัมย์เปิดให้บริการตั้งแต่7โมงถึง2ทุ่มทุกวันนะครับ ท่านมาเดินชมสวนนะครับ เราไม่คิดมูลค่าและก็ไม่เก็บบัตรผ่านประตูนะครับ ให้ท่านมาพักผ่อน มาพักรถหรือมาพักค้างแรมหรือมารับประทานอาหารยินดีให้บริการนะครับ ด้านหน้าเรามีสกายวอล์กนะครับมุมหอสูงมุม 360 องศาครับ นี่คือ
เที่ยว
ภูธาราคาเฟ่ครับ ขอบคุณครับที่ใช้บริการขอให้